เอาเลย เอาเลย
เอานั่นตรงไอ้ที่มันเป็นพุนๆ ให้จักหน่อยเรื่องท่าน เออ นั่นน่ะ คักๆ ดูน่ะ แผนกฉีดยา นู่นแผนกแทกร่องมัน นี่แปลง 10 ไร่เลยจ้า แปลง 10 ไร่ วันนี้เจ๊บุ๋มก็อยู่ไร่อีกแล้ว ขายของเสร็จก็มาไร่เลยจ้ะ นี่แปลง 10 ไร่ จ้างเขามาฉีดยาพร้อม จ้างเขามาแทกรุ่นพร้อม พี่น้องเอ้ย กลางไร่ กลางไร่ดีจ้ะ คนฉีดยาเนาะ ฉีดยาฆ่าหนอนข้าวโพด หนอนกระทู้แกเอ้ย หนอนกระทู้หลายอยู่ แปลงนี่ ข้าวโพดกำลังงามเลยพี่น้อง ข้าวโพดกำลังงาม คนแทกข้าวโพดก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย นู่นรถแทกข้าวโพด แทกทำรุ่นไปพร้อม ใส่ปุ๋ยไปพร้อมจ้ะรอบนี้ อันนี้แผนกยาฉีดยาหนอนจ้ะ ฉีดยาหนอน หนอนกระทู้เนาะ พี่น้องเอ้ย คุณ คลิปนี้ก็สั้นๆ เนาะจ้าเนาะ พามาดูเขาทำรุ่นข้าวโพดจ้ะ ส่วนคลิปนี้สั้นๆ ก็สวัสดีค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ นี่แหละชีวิตแม่บุ๋มนะจ๊ะ